คลิปนี้ก็มาดูข้าวเหมือนเดิมนะครับ ข้าวนาปรัง มาดูว่าเราจะเกี่ยวได้หรือยังนะ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ คอตกสะเงาะสะแงะแล้ว แต่ก็มีบางส่วนอยู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะขายนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะเกี่ยวนะครับ ก็เพราะว่ามันต้นเล็กๆ มันโตไม่พร้อมกัน ในระหว่างนั้นอยู่ข้างแปลงเราก็มาเจอกับนกเยอะแยะเลย นกแกงแก เขาเกี่ยวไปแล้ว แต่เรายังไม่เกี่ยว สังเกตการณ์นิดนึงครับ
เป็นฝูงเลย บินทะลาลื่นลม นกแก้งแก่มาแอบกินข้าว ข้าวที่แบบเขาเกี่ยวแล้วเนาะ ข้าวที่เกี่ยวแล้วเขาก็จะแอบมากิน ดูดิ ไอ้ของเรายังเขียวอยู่เลย อีก 2-3 วันก็จะเกี่ยวแล้ว ต้องคอยมาจอบมาแยงริม อยู่ตรงริมๆ ตรงใต้ต้นไม้อะ โดนเก็บหมดแล้ว นี่แหละก็คือปัญหาของการทำนาปี เพราะว่าถ้าข้างๆ เขาเกี่ยว เขาเกี่ยวกันหมดแล้ว ของเรายังเขียวอยู่ เพราะว่าใส่ปุ๋ยช้า ต้นก็เลยยังไม่เขียว เฮ้ย ยังไม่แก่ มันยังไม่แก่พร้อมกันไง แต่ก็น่าจะรออีกวันสองวันเนาะ ให้เหลืองอีกนิดนึงก่อน เผื่อแบบว่าเขาติไง เพราะว่ามันเป็นข้าวที่แบบมันยังเขียวปนอยู่ ดูดิ มีกระนกกระจอกเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ถึงแม้ว่ามันจะร้อนๆ เนี่ยลงมาอีกแล้ว ถึงแม้จะร้อนๆ เราก็ต้องคอยมาดูเนาะ ถ้างั้นข้าวเราไม่เหลือ ข้าวเราไม่เหลือแน่ๆ ข้าวเราไม่เหลือแน่ๆ เลย ชีวิตชาวนาก็อยู่กับนกกับฝูง อยู่กับนากับไร่ ร้อนๆ อยู่กับนากับสวน
แอนแอนแอน ตรงนี้พร้อมละ แก่ละ
เขาบอกว่าให้ถ่ายคนดูด้วย ไม่ใช่คนดู <laughs> คนพามาชมด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ที่ชาวบ้านเขาครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นที่ของเรา เดี๋ยวเราอีก 2-3 วันค่อยเกี่ยวเนาะ เลี้ยงนกไปก่อน เลี้ยงนกไปก่อน แดดร้อนๆ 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 ช่วงนี้ข้าวราคาดีอยู่นะ เขาบอกว่ากิโลละ 9 บาท แต่ก่อนนะกิโลละ 5 บาท แต่ไม่รู้ว่าตอนที่เราเกี่ยวอ่ะ มันจะลดราคาหรือเปล่า ไปแล้วครับ